ข้าคิดอยู่ตลอดว่าการพบกันของเราจะเป็นยังไง
一念
เซียนกระบี่พรตเจ้าวี่เจิน
难渡一生天。
ลืมไปเลยว่ายังมีคนพวกนี้อยู่
风花雪月不过前世今生。
พวกเจ้าเป็นคนทำนางเจ็บอย่างนั้นเหรอ ใช่ อืม ถ้างั้นก็อย่าโทษข้านะ ปกติแล้วข้าไม่ค่อยลงมือ ลงมือทีไรได้เด็ดแขนเด็ดขาคนตลอด พวกเจ้าระวังหน่อยก็แล้วกัน
泪能消心中
นางฟ้าน้อย เจ้ารอข้านะ
回首，你在灯火阑珊。
ฝ่ามือมัจจุราช กล้าดียังไงมาใช้ลูกไม้กับข้า ใส่หัวไป